รายงานพิเศษวันนี้นะคะเป็นความรู้สึกจากลูกๆทุกคนที่ล้วนแล้วแต่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพ่อหลวงทะทรงเป็นกษัตริย์ผู้ไม่เคยละทิ้งประชาชนของพระองค์และจะยังคงสถิตอยู่ในใจของลูกทุกคนตลอดไป ความรู้สึกในครั้งนี้ขอฝากฟ้าส่งไปให้พ่อได้ฟัง
ผมรักในหลวงครับ เก่งครับผมช่วยประชาชนครับ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเดียนไม่อยากให้มีวันนี้
รักมากครับ
เสียใจในการสูญเสียพระองค์ท่านนะคะ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นความรู้สึกที่มากมายบรรยายไม่ถูกก็คงพูดอะไรได้ไม่หมด
ก็รู้สึกเสียใจนะท่านไปเร็ว ทำใจไม่ได้ รักพ่อหลวงรักที่สุด ท่านไปแล้วเราก็เสียดายนะทำไงได้ท่านก็ป่วยมานานแล้ว ทำใจไม่ได้ก็ต้องทำ
เมื่อคืนดูไม่ได้เลยต้องนอนอย่างเดียว ใจมันไม่ดีไงเรานอนไม่ดูแล้วอ่ะนอนเลย ก็รักท่านนะ
เสียใจครับ เสียใจเสียใจ รักท่าน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ที่ไม่มีท่านใดพระองค์ใดที่จะทดแทนได้ในโลกนี้นะคะถือว่าเป็นโชคดีของคนไทยนะคะที่เรามีพระมหากษัตริย์เป็นพระองค์นี้
ในงานพิธีที่ประชาชนได้มาร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและร่วมถวายความอาลัยในวาระสุดท้ายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในพระบรมโกศนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าโศกอย่างหาที่สุดมิได้ที่ประสงค์นิกรทุกคนมีต่อพ่อหลวง พ่ออันเป็นที่รักยิ่งของลูกทุกคนค่ะ แต่เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เพียงฝันร้ายอย่างที่ลูกทุกคนปรารถนา การน้อมรับและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและถวายความอาลัยจึงเป็นสิ่งที่ลูกทุกคนจะพึงปฏิบัติได้ค่ะ อย่างในเบื้องหลังของการจัดงานถวายน้ำสรงพระบรมศพและงานบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมสดับปกรณ์ในครั้งนี้ก่อนที่สถานที่จะสมบูรณ์แบบและใช้ทำพิธีได้นั้นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนอกจากคณะสงฆ์ที่เป็นหลักแล้วยังมีผู้ต้องขังราชทัณฑ์ที่เป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญที่ได้มีโอกาสทำเพื่อพ่อหลวงในวาระสุดท้ายนี้ด้วยค่ะ
วันนี้ก็พอเมื่อทราบข่าวครับว่าพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราได้ ถึงสวรรคตเลยนะครับ ก็ได้มีโอกาสทำอะไรเพื่อท่านเพื่อทำความดีเพื่อท่านนะครับจัดเตรียมสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกเก้าอี้หรือว่าเตรียมสถานที่ต่างๆอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับเราก็หวังว่าเราจะทำความดีเพื่อท่านเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อส่งให้ท่าน ไปสวรรคาลัยนะครับ
ผู้ต้องขังราชทัณฑ์เหล่านี้ไม่มีโอกาสมากนักเท่ากับประชาชนปกติที่จะได้สรงน้ำพระบรมศพและฟังสวดพระอภิธรรมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในพระบรมโกศ เพราะต้องกลับเข้าสู่สถานที่คุมขังก่อนเวลา 18 นาฬิกา พวกเขาทำได้เพียงมาตระเตรียมสิ่งของและออกแรงและจะมาอีกครั้งในวันเก็บงานเท่านั้น ถึงแม้จะมีข้อจำกัดและถูกตีตราว่าเป็นราชทัณฑ์แต่หัวจิตหัวใจของพวกเขาก็คือหนึ่งในหัวใจที่ลูกคนหนึ่งได้เทิดทูนพ่อไว้เหนือเกล้าค่ะ
ในความทรงจำสำหรับผมเนี่ยก็ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแต่ท่านทำความดีเพื่อเรานะครับ แล้วก็ เสียสละเพื่อเราไม่ว่าจะทำพัฒนาสิ่งต่างๆให้เราเพื่อให้เราคนไทยให้มีความเป็นอยู่ให้สุขสบายยิ่งขึ้น แล้วก็มีความเจริญทัดเทียมกับประเทศนานาประเทศต่างๆก็ขอให้ท่านไปสู่สวรรคาลัยแล้วก็ เป็นพระเจ้าอยู่ของเราตลอดไปครับ
แม้ณเวลานี้พ่อหลวงจะไม่อยู่แล้วแต่พวกเราในฐานะลูกหลานของพ่อหลวงก็จะธำรงไว้ซึ่งคำสอนของพ่อตามรอยพ่อเหมือนอย่างที่พ่อสร้างไว้เป็นแบบอย่าง และสถิตอยู่ในหัวใจทุกดวงของลูกตลอดไปค่ะ
ดิฉันจะปลูกฝังเด็กของดิฉันไม่ว่าเด็กในโรงเรียนหรือเด็กที่อื่นที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยจะให้เขาเติบโตเป็นคนดีเป็นคนที่ยังมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในใจตลอดไปค่ะ
ก็หลักการใช้ชีวิตแบบพอเพียง ซึ่งหลักการนี้ก็สามารถใช้ได้กับ ทุกๆคนทุกๆท่าน ถ้าเราอยู่กันได้อย่างพอเพียง ประเทศชาติบ้านเมืองก็จะ ไม่มีปัญหาวุ่นวายเหมือนทุกๆวันนี้ค่ะ
คือเกิดมาเห็นท่านทำงานเพื่อประชาชนทุกคน ไม่ว่าจะภาคไหนยังไง ด้วยอาชีพของพยาบาล ก็คงจะทำตามแนวคำสอนของพ่อ เพราะปัจจุบันนี้ก็ยึดตามแนวคำสอนนั้น ปัจจุบันอยู่ตึกคนไข้ก็ดูแลคนไข้ไม่ว่าจะยังไงก็ยินดีที่จะทำให้ค่ะ
แล้วก็เป็นคนดีเพื่อพ่อครับครับ
ไกรสรแสงสกุลถ่ายภาพ วีรวรรณบุญรอด รายงาน